สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมตอนนี้อยู่กับเกม Smash Legends นะครับมาได้อ่านคลิปนานนะผมเนื่องจากว่าคอนเทนต์มันหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้อัดคลิปนานนะผมอาจจะมาไลฟ์บ่อยๆแทนนะผมนะวันที่ผมลงคลิปนะผมผมจะลงคลิปวันเอ่อ อังคารพฤหัส แล้วก็วันอาทิตย์นะผมนะซึ่งวันที่ผมลงคลิปก็อาจจะเปลี่ยนเป็นวันที่ไลฟ์แทนนะผมนะบางวันในสามวันที่บอกไปเนี่ยผมก็อาจจะมาไลฟ์แทนที่จะลงคลิปนะครับเอาล่ะคลิปนี้ผมผมมีเวลาอัดไม่มากขออนุญาตพูดเข้าถึงอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะเข้าถึงเนื้อหา patch เลยแล้วกันผมเนื้อหาคลิปนะผมคลิปนี้ผมจะมารีวิว รีวิวดีไหม ต้องบอกว่ามาเล่าสู่กันฟังนะผมว่า patch ล่าสุดมีอะไรบ้างนะผมนะวันนี้วันที่ทั้งหมดนะผมวันนี้วันที่สิบกันยานะผมนะวันที่ผมลงนะครับ patch ล่าสุด patch นี้นะผมจะมันเปลี่ยนระบบ rune นะผมนะระบบหลักขออนุญาตพูดถึงก่อนเลยนะผมระบบ rune ตรงนี้นะครับซึ่งเปลี่ยนยังไงนะผมทุกคนจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยมันไม่มีระบบอัพ rune ให้แล้วนะผมนะมันไม่มีให้อัพ rune แล้วนะครับผม คือมันจะให้เรานะผมซื้อเองนะครับเหมือนกับทุกไอ้จะบอกว่าเหมือนกับ spell นั่นเองนะผมที่เขาปรับมาใหม่นะใครที่เป็นผู้เล่นเก่านะใครที่ทัน spell นะผมมันจะปรับมาใหม่ให้ซื้อเองนะครับซึ่งระบบ rune ก็ปรับมาเหมือนกันระบบให้ซื้อเองแล้วนะครับผมซึ่ง ราคานะผมถ้าซื้อ rune หลักหรือ core rune core หลักอะไรสักอย่างนะผม rune หลักผมเรียก rune หลักหรือ rune ใหญ่อะนะผมนะ rune หลักเนอะผมนะถ้าซื้อเนอะผมต้องซื้อในราคาทั้งหมด ห้าพันนะผมอันละ ห้าพัน นะครับซึ่งถ้าจะซื้อเก้าอันก็ สี่หมื่นห้าพัน นะผมนะส่วน rune เล็กนะผมอย่างละ สองพันห้าร้อย นั่นเองนะผมนะอันละ สองพันห้าร้อย นะผมก็นั่งเลือกเลือกดูนะผมว่าจะซื้ออันไหนเนาะบอกเลยว่ามันต้องซื้อแต่ละตัวละครนะผมทำให้เราเนี่ยเสียตังค์เยอะค่อนข้างมากนะผมและเครดิตเนาะเสียตังค์เครดิตในการข้างค่อนข้างมากกว่าเดิมนะคะแต่น่าจะหาง่ายกว่าเดิมนะครับผมเดิมทีมันผมมองว่าน่าจะหายากนะน่าจะนะ <laughs> เน้นย้ำว่าน่าจะหายากด้วยผมไม่มั่นใจนะว่าผมว่าตันตั้งแต่แรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นใหม่ก็อาจจะหายากไอ้หาง่ายขึ้นนะผมเพราะว่ามันเปลี่ยนมาเป็นใช้ตังค์ทั้งหมดเลยผมใช้เครดิตในเกมหมดเลยเนาะซึ่งถ้ารวมๆนะผมน่าจะซื้อแบบว่าสามอย่างเนี่ยแบบครบทุกอันนะผมก็ใช้เงินกันรวมๆประมาณ เก้าหมื่น นั่นเองนะครับและนะผมไอเศษ rune นะผมที่มันแบบว่าที่เรามีอยู่เนี่ยมันปรับยังไงนะถ้าทุกคนเข้าเกมมาน่าจะเห็นมันผมแล้วนะผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะผมกล่องจดหมายนะครับกดเข้าไปเปิดกดเลื่อนลงมาตรงนี้นะผมนะเปลี่ยน item ที่มีอยู่การตามอัปเกรดนะผมในตามอัปเดตนะฮะโอเคกดไปเปิบนะผมใน มันก็จะเปลี่ยน item ที่เรามีนะผมนี่คือมันจะเปลี่ยนอ่าเขาเรียกว่าอะไร rune หลักเนี่ยตามเลเวลของผมเนี่ยร้อยเจ็ดสิบสาม หกสิบ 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 หกสิบนะผมนะก็จะเปลี่ยนเป็น essence บวกพลังหรือก็คือเศษ enchant นะผมนะห้าแสนเจ็ดแต่ผมได้มาค่อนข้างเยอะเนาะเอาไว้ใช้ทำอะไรนะผมก็กดไปตรงแพ็กเกจตรงนี้นะผมนะกดไปข้อเสนอรายวันนะครับผมซึ่งมันก็สามารถเอามาซื้อได้ตรงนี้นั่นเองนะครับสามารถเอามาซื้อ rune ได้นะผมว่าเราอยากได้ rune ไหนก็ซื้อไปเนาะส่วนอันนี้ก็ซื้อไปเลยนะผมนะโชว์รวยนะผมผมมีทั้งห้าแสนหกแสนนะครับผมนี่เนาะ นี่ประมาณนี้นะครับซื้อไปนี่ก็จะเป็นที่นะผมพื้นที่ที่เอาไว้ซื้อนะผม enchant ตรงนี้นะผมนะเอาไว้ซื้อ enchant นั่นเองนะครับก็ใครที่ มีเยอะก็ใครที่แบบว่าเวล rune เยอะก็จะได้เยอะนะผมก็เอามาซื้อตรงนี้ซะอะไรประมาณนี้ผมหาซื้ออันที่มันจำเป็นนะผมประมาณนี้เนาะนะครับผมซึ่งสำหรับผู้เล่นเก่าเนี่ยบอกเลยว่าการปรับครั้งเนี่ยถือว่ายิ้มหวานมากๆนะผมนะถึงมันจะแลดูแย่ที่มันปรับมั่วปรับซั่วปรับอะไรไม่รู้ปรับนั่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะผมนะแต่มันก็ ผมมองว่าการปรับครั้งนี้เนี่ยผู้เล่นใหม่น่าจะยิ้มได้นะผมนะผู้เล่นเก่ายิ้มหวานเลยนะครับเพราะมันทำให้ผู้เล่นเก่าเนี่ยมีไอเศษ rune ที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้เยอะมากๆนะผมนะคือเปลี่ยนตามเลเวลเราเลยมันแล้วก็มันก็จะเปลี่ยนไอ้ที่เรามีอยู่เนี่ยผมมีเคยมีอยู่ สองหมื่นหกพัน ก็เปลี่ยนไป สองหมื่นหกพัน ให้นะฮะประมาณนี้นะผมส่วนผู้เล่นใหม่ก็หาตังค์ up เอานะฮะแค่ผู้เล่นใหม่ต้องหาตังค์เยอะขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องรุ้นแล้วว่า เราจะได้เศษ rune หรือเปล่านะผมว่าคือหาแต่ตังค์เลยนะผมในชีวิตนี้หาแต่ตังค์ในเกมนี้นะครับมันน่าจะพยายามเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นหาได้ด้วยตังค์นะครับผมประมาณนี้เนาะซึ่งแน่นอนนะผมว่าอัปเดต patch นี้มันไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับผมแต่มันก็น่าจะอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่หลักสุดเนาะก็คือเรื่อง rune เนาะใครที่ไม่รู้จะใส่ rune อะไรนะผมก็ลองไปเปิดดูคลิปกลุ่มผมดูนะผมผมเคยทำคลิปไปแล้วนะไหนๆก็ทำละอ่ะผมพูดในคลิปนี้ด้วยเลยก็แล้วกันนะผมนะคลิปจะได้ยาวๆนะครับนั่นก็คือ rune ที่แนะนำให้ซื้อแต่ละตัวละครนะผมนะ ให้คิดตามนี้ ถ้าเป็นตัว damage อยากได้ damage แต่มีข้อแม้คือต้องฆ่าไปบ่อยก็นักสะสมของเฉลยนะผมนะสาย damage จ๋าๆแต่ต้องฆ่าให้ได้เยอะๆเน้นยื้อยื้อยื้อแดนหรือที่พัดดาวก็ได้เน้นยื้อเป็นตัวที่ damage หนักในตุ้มเดียวแบบว่าแล้วก็เน้นยื้อนะผมนะ จกฉวยชุบพิตาอะไรนะ <laughs> จกฉวยชั่วพริบตานะผมก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ หรือสาย balance นะผมก็จะเป็นตรงนี้นะผมยุทธศาสตร์เลือดล้ำนะครับก็จะเป็นสาย balance ที่ทั้งรุกทั้งรับดีนั่นเองนะครับส่วนอันอื่นก็แล้วแต่พิจารณาเลยนะผมว่าอยากได้ใส่ตัวไหนนะตัวไหนอยากได้ใส่ตัวไหนอะไรทำนองนี้นะผมก็ก็คิดคิดเอาเลยนะผมนะประมาณนี้นะผมตัวรุ่นหลักก็มีสามสายอยู่หลักๆนะผมนะหนึ่งเลยคือสาย ulti นะผมก็ใส่ปลุกใจสองก็สายพละกำลังนะผมก็คือสาย knockback นะผมนะอันนี้จะเป็น knockback นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นสายแบบว่าเน้นตีธรรมดาหรือเน้น skill หรือเน้นตีตัวเลือดน้อยอะไรทำนองนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะผมสายหลักๆของ rune โจมตีนะครับส่วน rune ป้องกันเนอะผมนะ basic standard ก็จะเป็นอันนี้ผมชีวพลังนะครับส่วนตัวไหนที่มันบอกว่าเปิด ulti นานๆนะผมนะเน้นยื้อด้วย ulti ก็ใส่อ่าปกป้องชั่วคราวไปนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมนะนี่ก็คือ rune คร่าวๆนะผมที่ใส่แล้วดีนั่นเองนะครับผมระบบต่อมาที่เขาอัปเดตนะผมทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะผมนี่นะผมนะข้างบนนะผมก็คือเป็นระบบ preset นั่นเองนะฮะในที่สุดมันก็อัพเข้ามาไว้ทุกคนมันเป็นระบบ preset นะผมว่าเราอยากใส่อะไรนะผมเออแบบว่า อ่าสมมติว่าผมเล่นตัวละครอะไรนะเอาเป็นเลสแล้วกันเนี่ย
来たわね。
เนอะผมนะ
いたずらしに行く時間よ。
คือมันอัปเดตล่าสุดมันแก้แก้ rune ให้ทุกคน <laughs> มันแก้ combo ทุกตัวเลยนะผมต้องมาใส่ใหม่ทุกตัวเลยโคตรเชี่ยเลยนะฮะก็สมมติว่าผมอยากเล่นเลสใช่ไหมผมอ่าสมมติว่าสายแรกเป็นสายแบบว่ายื้อในยึดดินแดนนะผมนะเน้นแบบว่าไอ้ตัวนานๆก็ใส่นี่ไปเพิ่มระยะพรางตัวปุ๊บอีกอันนึงก็เป็นเอาเป็นเพิ่มความเร็วระหว่างอันนี้ละกันนะผมนะอันนี้ก็จะใส่เป็นอากองหน้าอะไรอย่างงี้นะผมเออประมาณนี้เนาะก็อันนี้ก็จะเป็นสายยื้อสำหรับเลสอะไรทำนองนี้นะครับเนาะแล้วก็ตั้งชื่อไปนะผมนะว่าสาย ยื้ออ่ะประมาณนี้เนี่ยผมเราสามารถตั้งชื่อเป็น preset ได้นะผมแล้วก็กดตรงนี้ได้นั่นเองนะครับซึ่งใน rank น่าจะกดเปลี่ยนได้เหมือนกันนะผมนะเออก็คือกดก่อนกดเลือกตัวละครสมมติว่าเราเลือกตัวละคร rank อยู่เนี่ยผมว่าเลือกปุ๊บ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 นะผมนะเราก็เลือกตัวละครสมมติผมเลือกมอลลี่แต่อย่าเพิ่งกดตกลงนะผมให้กดกดเปลี่ยน rune ก่อนนะตรงนี้ก็เปลี่ยนหน้าได้นั่นเองนะครับบางตัวเผื่อที่จะมีแบบว่ามีสายหลายสายให้เล่นนะผมก็ ก็จะได้เลือกสายได้นั่นเองนะผมอย่างนูอีนะ
神様、
นูอีเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยเป็นตัวละครที่มีสองสายหลักๆในตอนนี้นะผมก็คือสายยึดดินแดนและสายทีมทัดดาวนั่นเองนะผมนั่นนี่ก็จะเป็นสายยึดดินแดนนะผมนั้นแล้วก็สายทัดดาวทัดใจนั่นเองนะครับก็สามารถเลือกได้นะผมก็คือมันไม่ต้องเปลี่ยนให้ยุ่งยากแล้วอะถือว่าเป็นข้อดีนะผมสำหรับอ่าอันนี้นะผมอัปเดตนี้เนาะก็ถือว่า
今日もよろしくお願いしますね。
ยกให้เป็นข้อดีแล้วกันเออข้อดีของอัปเดตเนี่ยหนึ่งเดียวเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่หนึ่งเดียวหรอกแต่ผมอันนี้ก็ดีแหละนะผมได้พวก rune นะครับผมสองอัปเดตนี้นะผมก็จะเป็นอัปเดตหลังที่จะนะผมอัปเดตอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นตัวอัปเดตเกมหลักๆนะผมนะอัปเดตแบบว่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนแนวทางเกมหลักๆนะผมที่พูดไปแล้วก็จะเป็นความสบายอย่างแรกก็คือเรื่องอ่าผมพูดความสบายแล้วกันนะผมความสบายก็คือเรื่องไอ้ preset เนาะมันก็ทำให้เราไอ้นี่ขึ้นนะผมนะประมาณนี้นะครับแล้วก็เจ้าไอ้นี่นะผมนะเรื่องเออเขาเรียกว่าอะไรวะเรื่อง rune นะผมนะผู้เล่นเก่าก็ยิ้มหวานนะผมว่ามีอะไรซื้อเยอะนะผมนะที่มันเปลี่ยนมาให้เนาะส่วนผู้เล่นใหม่ก็น่าจะต้องหาตังค์ซื้อเอานะผมซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างดีนะฮะ ตัวละครตัวนึงเนี่ยมันน่าจะซื้ออยู่ไม่กี่ rune หรอกนะผมเราใส่แค่ rune สอง rune นั่นแหละนะครับเออ rune หลักอะนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอัน damage อันนึงแล้วก็ยื้ออันนึงจะแหละนะผมนะสองสอง rune น่าจะเป็น rune basic ที่ใช้กับทุกตัวละครนะผมก็เลือกเลือกซื้อเอานะครับอันละห้าพันนะครับผมนะผมไปดูมาแล้วนะได้ตังค์ห้าพันนะผมในการ rune หลักนะผมแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ rune รองทั้งสองอันรวมเป็น ห้าพันนะผมอันละ สองพันห้าร้อย นั่นเองนะครับแล้วก็เรื่อง preset เนาะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะผมใน patch นี้นะครับผมอัปเดตต่อมาขออนุญาตพูดนิดหน่อยให้คลิปมันยาวยิ่งขึ้นนะผมนั่นก็คือ Smash Pass นั่นเองนะผมขอแจ้งเตือนนิดหน่อยว่า Smash Pass รอบนี้นะผมมีเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ กว่าวันเท่านั้นนะผมนะวันนี้ผมอัดวันพุธนะผมคลิปลงวันพฤหัสก็น่าจะเหลือประมาณ ยี่สิบ วันเป๊ะๆนะผมนะก็ ต้องขยันทำ quest นิดนึงนะถึงแม้ว่าบัญจาผมเห็นมีคนบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะไอเวลตรงเนี้ยมันได้ไวนะผมนะเพราะมันใช้แค่สองร้อยนะครับแต่ไอตรงเนี้ยมันได้เยอะนะผมก็คือได้ห้าร้อยเนาะแต่ก็ แนะนำว่าให้ตั้งใจทำทุกวันน่าจะดีกว่านะผมนะเวลตันค่อยเวลตันค่อยพักเออประมาณนี้นะผมนะถ้าใครที่เติม Smash Pass ไปก็แนะนำให้เติมแล้วเอ้ยแนะนำให้ทำ quest ทุกวันนะครับและก็แจ้งเตือนไอ้คาดเดานะผมนะอันนี้เป็นการคาดเดานะผมและก็การแนะนำของผมก็คือตัวละครใหม่น่าจะเข้านะผมในอีก patch หน้านี้เลยนะผมนะผมคาดว่าเนี่ยไอ้หน้าเนี่ยถ้าไอเนี้ยหมดนะผมนะทิวฟิงเนี่ยหมดปุ๊บมันน่าจะตัวละครใหม่เข้าเลยนะครับผม Devil Pass อันใหม่ก็คือตัวละครใหม่เข้านะครับ ซึ่งมันน่าจะอยู่ระหว่างช่วง patch อันนี้พอดีนะผมก็ แนะนำว่าถ้า จะปั้นอยากปั้นตัวละครใหม่ให้เก่งไวๆนะผมก็แนะนำให้ซื้อ Smash Pass ไปแบบพรีเมียมเลยนะฮะเพราะว่าเราจะได้ตั๋วม่วงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะผมเห็นมาได้จากพรีเมียมสองร้อยน่าจะธรรมดาอีกเท่าไหร่สี่ร้อยนะผมนะเพื่อเอาไปสุ่ม enchant ของตัวละครใหม่นั่นเองนะครับ คาดเดาว่านะต้องใช้คำว่าคาดเดาเพราะเราไม่รู้จริงนะฮะคาดเดาว่าตู้ตัวละครใหม่ก็น่าจะเข้าพร้อมกับตัวละครใหม่นั่นแหละนะครับผมเหมือนกับทิวฟิงหรือกระโซที่เหมือนที่ผ่านๆมานั่นเองนะครับแนะนำนะผมถ้าใครอยากปั้นตัวละครใหม่ไวๆถ้ามันเข้านะผมก็ซื้อ Smash Pass ซะนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่อยากเชื่อความเท็จจากผมนะผมเพราะผมก็ไม่รู้พูดจริงหรือเปล่าเนาะมันเป็นการเดานะผมก็รอก็ได้นะครับซึ่งผมก็รอนะเพราะว่าผมไม่มีตังค์จบไปแล้วนะผมกับ patch อัปเดตรอบนี้ผมจริงๆมันก็ไม่มีอะไรอีกไม่เยอะนะผมหลักๆเนาะก็มีแค่ patch นี้หลักๆก็มีแค่เรื่อง rune นี่แหละที่มันปรับมานะผมนะแล้วก็เรื่องเออเขาเรียกว่าอะไรวะ plus อะไรนะ preset นะผมนะ preset rune นะผม preset combo นะประมาณนี้นะผมแล้วก็ อ่าเรื่อง Smash Pass วันน้อยลงนะผมแต่มันได้ก็ได้น่าจะได้ไวขึ้นนะครับก็ลองลองมารีบทำกันดูนะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็คือจริงๆมันมีเรื่องระบบ clan อีกนะแต่ผมมองว่าไม่น่าจะมีอะไรมันเยอะหรอกนะผมไอ้เรื่องนี้นะสาธารณะกับเฉพาะผู้รับเชิญนะครับประมาณนี้นะผมก็ลองลองกดเข้ามาดูนะครับเอ๊ะทำไมจำนวนคนขึ้นวะ เอ๊ะเอาเป็นว่า patch ล่าสุดก็จะประมาณนี้นะผมเอาเป็นว่านะผม patch ล่าสุดเดี๋ยวผมให้โฟกัสเรื่อง Smash Pass แล้วกันนะผมใครที่อยากได้ใครที่อยากเติมก็แนะนำว่าให้รีบๆทำ quest หน่อยนะผมนะไม่รู้มันจะหมดหรือจะทันกันหรือเปล่านะผมมันมีแค่ยี่สิบวันเนาะไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มจำนวนวันให้หรือเปล่านะผมเพราะผมนับนับดูแล้วเนี่ย อีกยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยมันน่าจะไม่ตรงกับวันอังคารนะเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมประมาณนี้เนาะเออแล้วก็ขอบ่นเรื่องบ่นเรื่องหนึ่งนะบ่นนิดหนึ่งนะผมนะไม่ใช้ภาพเดิมเว้ยมันเป็นภาพโปรโมทพล็อกเอ้ย Smash Pass พล็อกไอ้เหี้ยไม่ใช้ภาพเดิมนะผมขออนุญาตหยาบคายเลยโคตรน่าเกลียดเลย <laughs> มัน reuse เออนะครับโอเคทุกคนในคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แต่ผมไม่รู้ว่ามีอะไรเพิ่มหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ตาม Smash นะผมช่วงนี้แล้วก็เล่นเกมอื่นอยู่นะผมนะก็นั่นแหละผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะผมที่ทุกคนเห็นนะฮะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะผมไม่ค่อยได้ทำอะไรแต่ผมยังไงก็ตามที่ผมว่าไปต้นคลิปนะผมก็คือวันที่ผมลงคลิปเนี่ยก็จะออกมาไลฟ์แทนนั่นเองนะฮะยังไงก็รอดูกันนะครับผมประมาณนี้โอเคทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ